พลเอกอนันตพร กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมคณะเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนถ่านอัดแท่งจากซังข้าวโพด ณ เทศบาลตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ โดยวิสาหกิจชุมชนดังกล่าว ได้นำซังข้าวโพดมาแปลงเป็นพลังงานชีวมวลเผาเป็นถ่าน และผลิตเป็นแท่ง โดยใช้เทคโนโลยีเตาเผาถ่าน สองร้อย ลิตร แบบลดควันของสำนักงานพลังงานจังหวัดเชียงใหม่ กระทรวงพลังงานสามารถผลิตถ่านใช้และจำหน่ายได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ตันเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อปี ถือเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยการนำเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมาแปรรูปเป็นพลังงาน เพื่อตัดวงจรการเผาทิ้งในที่โล่งแจ้งของเกษตรกร และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร สร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ตลอดจนช่วยลดปัญหาหมอกควันของจังหวัดเชียงใหม่ และลดโลกร้อนอีกด้วย
กระทรวงพลังงาน